แย้ครับ ชื่ออะไรโอเคได้กินเมนูหมูหันอีกตัวแล้วนี่โอ้โหสโลแกนต้องมา
น่ากินน่ากิน
อุ้ยปลาขอไม่อยู่ต้องเอาตูดขวดอะหอมบ่หอมบ่
โอ้โอ้มันสิง่อยมันก็สิง่อยมันสิง่อย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสวนของโตโย่แล้วนะครับ ตรงไหนโตยที่มีรั้วล้อม
<laughs> ดักดานขนาด เข้าไปทางข้างกันละ
อ๋อ
ธรรมดาเห็นว่าทางมันเป็นอันนี้เขามาตันทำมันละมันมีปัญหากัน น้องก็เคลียร์ปัญหานี่ยังบ่แล้วเทื่อ
เอาแล้วทางเข้าสวนตัวนี้คือไม่มี
มันมีแต่ว่าเขาเจ้าล้มกันบ่ตบบ่แตกเทื่อปกตินี่บนล้อมหัวนี่ทางข้างนี่มันเป็นทางเฮาอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าใหม่มาซื้อล่ะเจ้าเก่าผัดบ่บอกเขาว่ามันมีถนนอยู่นี่สินะ แล้วเขาเจ้าเลยอยากคัด ว่ามันมีถนนอยู่นี่มันมีตั้งแต่มูลตั้งแต่มังแรกๆพุ่นล่ะ
อ๋อแต่เขาไม่รู้ว่ามีถนน
แล้วเขาไปขายต่อผู้ใหม่แล้วก็บ่บอกผู้ใหม่สินะ มันเลยมีปัญหากันต้องได้มาเคลียร์กันเพราะว่า
อ๋อ
อันนี้นี่คนหลายคนก็รับรู้ดอกว่ามันมีถนนอยู่นี่
อ๋อนี่คือจะเข้าสวนแล้วนะแต่ว่าทางเข้าก็ไม่มีอย่างนี้นะสูงนี่นะ
แม่น แม่นที่จริงทางเข้าทางหน้าบนหลักคุณ
แต่จะให้ค่อยเลี้ยวตรงนี้
แต่ว่ามัน เลี้ยวนี่เลี้ยวหน้าไอ้บ่ซั่น
เลี้ยวได้ต้องตีโค้ง เอาหน้าที่ไม่ได้ต้องเอาลงแข็งๆต้องวิ่งไปทางนู้นมาได้อยู่
แม่นค่อยๆแข่งลง
โอเคเดี๋ยวผมไปตีวงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยตะแคงลง
พอดีพองามนี่นะ
เอียงเลยเนี่ย
บ่เป็นเฮาอยู่แม่ฮ่องสอนมาดนส่ำนี้ไอ้สิสู้ไปย้าน
ไปขึ้นรถกันเร็ว <laughs> ตอนนี้เราเข้าใกล้เขตส่วนของโตโยนะอู้นี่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 หยุดแย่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  เห็นเปล่าลูก
ไม่เห็น
เดี๋ยวเราใต้ดูก่อน
เดี๋ยวไปในสวนค่อยมี
ในส่วนมีเยอะป่ะแต่ตัวมันไม่โตนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูวิ่งนะดูนะตรงข้างเสานะ
อืม
ดูนะมันจะวิ่งลงรูเนี่ยเยอะมากเลย ไม่ใช่กิ้งก่านะเนี่ยแย้เนี่ย
แย่แย่
แย้แย้เห็นป่ะลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวน้อยเนี่ย
อ๋อเห็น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 
นี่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 
ตัวน้อย
เนี่ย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 มองดูมองหน้าเดี๋ยวมองหน้า
มองหน้า
มันไม่กลัวเดี๋ยวมันจะโดนโตโยจับกินนะรีบไปซะ
ต่อย่อยนี้ผ่านไปได้เลย
ฟิงนี่ฟิงดู ไม่กลัวเนี่ยฟิงมาดูเนี่ย
มองไม่เห็น
แย้ครับ ชื่ออะไร
ปีเตอร์
โอ้ตัวย่อยบ้านตัวย่อยตัวใหญ่ไหม
ฮะใหญ่เด้
อันนี้มันตัวน้อยใช่ไหม
แม่นอันนี้ตัวน้อยๆ
โอ้ทุกคนแย้เยอะมากที่สวนต้นมีไหม
มีโอ้ตะกี้บอกหลายๆหลังจากเอาแมวมาเลี้ยงนี่เดือนหนึงนี่หายกิ๊บ <laughs> แต่ว่ายังเหลือ
เอาเหรอเอา
2-3 ตัวอยู่หั่นนะ
เดี๋ยวไปจับ
แม่นอยู่ในสวนมันยังมีหูอยู่น้องยังเห็นมันเข้าหูอยู่มื้อนั้น
นะ จับ
ตัวมันบักใหญ่เลยมันบ่ได้ตัวน้อยเลยตัวแย่นี่
มาเบิ่งเดี๋ยวเอาตัวช่องนี้มันกำลังออกหักกินมันจะเข้ารูเวลามันก่อนจะเข้ารูเราเอาทำบ่วงดักที่ตรงหน้าเนี่ยเนาะ
แม่น
โอ้แย่เยอะว่ะ
หมดแล้ว
อ๋อนี่ส่วนตัว
แม่นแม่นมาลี่อยู่พี่ลี่ใต้อยู่ มาลี่อยู่ปราสาทพี่นะ
ภาษาจริง
ป่าช้าไหนอ๋อนี่นะมาลมอยู่ป่าช้า
แม่น
อยู่ส่วนตัวก็หาอยู่หากินได้แน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะ
บ่เป็นหยัง
เห็นแย้อยู่เต็มเลย <laughs> งูก็น่าจะหลายพอๆกันแย้ เอาเข้าไปชมบรรยากาศภายในสวนครับเดี๋ยวไปแต่งกินกันนะครับทุกคน ต้อย ห้องเชือดเจ้านี่ติดแอร์ขนาดนี้เหรอ
เลือดอีกแล้ว
เพราะว่าทำไมเหงื่อออกเยอะหรือว่าไงมันฮ้อนหรือว่ายังไง
มันฮ้อนแล้วเนาะ
<laughs> ขออนุญาตไปดูห้องเชือดสวนของโตโย่กันนะครับว่าจะเป็นแนวไหน บาสจะมีบ่อปลาบ่โอ้ยมีบ่อปลาด้วยทุกคน
เดี๋ยวเพิ่งไปดู
แม่ น้ำแห้งแกกหรือจากอะ ปลาแล้วเขาจะจับปลาที่ไหนแดกกันโอ้ยกินนะท่า
ที่เบื้องห้องนั่นนี่ป่ะ
เดี๋ยวบ่ห้องเชื่อหน่อยเออ
ได้ บ่ได้มาอันดุลละ
เอา
ผมบ่จัก
เสียต่อย
Welcome to ห้องเสื้อไว้
นี่จะห้องเสื้อ
ไว้กันแล้วซะ บ่ได้เมียนหยังเลย
วันนี้ เปลี่ยนจากห้องเชือดเป็นห้องนอนของหลานสาวกันนะห้ามเชือดนะ ให้อูเชือดต่อยคนเดียวพอ <laughs> ได้อยู่นะ
สร้างว่า
อ๋อเดี๋ยวเอาฮาเลมต่อยแล้วเวลาเจ้า มาอยู่สวนเจ้าเอาใครมานอนบ้างหน่อยเจ้าบอกหน่อย
พ่อ
กับแม่
แม่
ไม่เอาคนในครอบครัวสิคนอื่น
บ่มี
โอ้
บ่มีเอออูก็เคยมาอยู่ แต่กับมีพ่อมีแม่
ตกลงเชือดไก่ให้ลิงดูหรือว่ายังไง
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ว่าหยอกหยอกหยอกว่าหยอกว่าหยอกว่าหยอก น้องฟิงค์ทำไมลูก น้องแดง
อุ้ยกบ กบไอ้เนี่ยไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่มันมีไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย นี่หนึ่งนี่
หู
นี่
โอ้หูเป็นอย่างนี้นะ
หูเหรอไม่ใช่มั้ง
ใช
มันแบ่บไหล
เดี๋ยวผมจะให้น้องอูกับน้องฟิงค์เนี่ย เตรียมอาหารไว้รอนะครับผมกับตุยจะไปตามหาแย้
ตามหาแย่ตามหาแย่
ในส่วนตุย แล้วก็มีหมูป่าด้วยนะครับ อันนี้คือไก่ตีนโต
หมูป่า สบายดี
นั่นหวัดดีหวัดดีเราด้วย
ใช้เท้าไหมนะ
<laughs> จะหวัดดีเราด้วย ไก่ตีนโตไม่รู้มันไก่พันธุ์อะไรในอูลองบอกดิ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่ใช่ไก่งวงอะตุยไก่ที่คน
ไม่ใช่
บ่แม่นบ่แม่นมันเป็นไก่นี่แหละแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆไก่ผูโอกเนี่ยแต่ว่ามันเป็นแบบมันใหญ่กว่าแล้วมันก็ขามันใหญ่กว่า
หนาๆปะ อะไร หรอ
แม่นน้องเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่รูปอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าไก่อิหยัง
มันหยาบ
หรอ
ไก่แบบชนิดนี้เขาชอบเอาไปทำลาบ
เออแม่นคันว่าเฮ็ดอันน่ะอบนี่มันสิบ่ยากโพดบ่นี่
คนเนี้ย บอกเขาไปเฮ็ดอันนี้เขาจะไปเฮ็ดอบปี
เอานี่บ่
มีเมืองเหนือ
เออมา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 
ใช่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยก็แท้แล้วเนาะบ่ฟักเด้
อ๋อใช่สิ
มามีเหนือมีเมืองเหนือมาอยู่ลาว
แท
ใช่ส่งไป
้
ปอ
อเมริกาด้วยนะ
ปอดมีเชมแม็กครับใครสนใจ
จริง
inbox มาได้เลยนี่ของแท้นะ
ของแท้
นี่ครับ import จากประเทศไทยนะครับทุกคนคมกิฟ
คมกิบเจ้าอย่าฟันหลายเทื่อเลยทุกคมกิบแล้ว
ตีมันใหญ่ไงมีอย่างคือไม่ได้รับไง
เออ
นั่นแหละใช้ไม่เป็น อันนี้ในน้ำนี่เลี้ยงอะไรเนี่ย
แหน่แดง
เลี้ยงเอาไปให้อะไรอ่ะ
ให้ไก่ได้ก็ได้ให้สัตว์อะไรได้เบิดเอามาแต่ประเทศไทยเบิดแหละอันมักนาวอย่างพวกนี้คือกันเขาเจ้าเอาให้อยู่แต่ประเทศไทยเพิ่นเบิดไปการกิ้งเอาอยู่หนองคายตอนกิ้งแล้วก็ มักซีดาข้างหน้าต้นกล้วยเนี่ย FC เอาให้
อ๋อ โอ้ไหนนี่คือคนเอามาให้นะเอามาเลี้ยงเพาะนี่นะ
แม่นโอ้ยที่จริงเอามาแต่ถุงเดียวนี่น้อยเด้อันนี้มันแพร่ไว้คือหยังนี่
โอ้เร็วมาก
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่เต็ม
คือเลี้ยงไก่เลย
แม่นเป็นอาหารลดต้นทุนสั้นดี
นี่สุดยอดเลยไงบ่าวต่อย
มันต้องได้เลี้ยงหลายๆบ่อนี่เลี้ยงบ่อเดียวบ่พอ
อ้าวแล้วงี้เจ้าให้ค่อยซื้อไก่ไปทำไมไก่บ้านเจ้าก็เยอะนี่
ไก่บ่ไก่หลายจังวะ
แต่ตีนไม่ใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวๆอันนี้หูหนึงไอ้นี่
โอ้อ๋อนี่เราเคยเจอรูแย้นะ
แม่น
เดี๋ยวจะทำให้ดูเด้อพี่น้องนี่อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ พอดีปากรูนะคือแค่เอาพอดีปากรูเดี๋ยวมันก็วิ่งเข้าวิ่งออกเอาแค่รูดพอรูดนะครับ เนี่ยนี่
พอดีเล่นบ่นี่
เนี่ยถ้าวิ่งหัวลงก็คือหัวลงก่อนถ้าสมมติมันดันออกมาแล้วเชือกไม่ปิ้นอ่ะได้หมด
โอเค
เดี๋ยวขอเอาหินทับตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันดันออกมา
ทับใส่ทับเสกทับเสื้อกันวะ
บอ ทับเสื้อหน่อยกวนปิ้นเอาอะไรหนักๆทับหน่อยมีบอ
ไม่บ่
ได้อยู่นี่คือไม่งั้นเดี๋ยวมันปิ้นไง
มันสิบ่ฮู้ว่าเฮานั่น
รู้ เนี่ยนะทำได้เนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันดันออกมาแล้วมันปิ้นไงปิ้นแล้วมันเด้งออกมาไง หมูป่าก็มีแย้ไม่ได้หมูป่ามีกิน
<laughs>
อันนี้เลี้ยงหมูป่าเป็นปะ
แม่นแล้ว
ว้า เจ้าไปเอาพันธุ์มาจากไหนอะตัว
พ่อเอามาได้ใส่หกบ่ฮู้นำเราคือกัน
อ๋อเบิ่งหมูป่าบ้านตัวก่อน
มันเป็นอันนะ ซอสหมูป่า
อ๋อนะ อ๋อจริงเหรอหมูป่าแท้เหรอ
แม่นเอามาแรกๆนี่โตหลายๆเลยแหละ
เอาตัวขึ้นมาตัวเงี้ยจะโดนตัวละมั้ง
แท้เอามาแรกๆมันเป็นซอสหมูป่า
อ๋อซอสนะ
มันเป็นแบบหมูป่ามาผสมกับหมูบ้านอย่างว่านี่นะ
แต่ก็ใกล้เคียงแต่เนื้อได้อยู่แต่คนจะเบิ่งว่าคนเป็นสามเส้นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหแต่ว่าเอามาแรกๆนี่โตหลายๆเลยเด้
เฮ้ยคนโอ้ย คนหลังใช่อยู่อ๋อเหรอ
แม่นหลายๆเลย
ตัวเล็กๆดูไม่ออกไงพอโตขึ้นดูออกแล้วว่าไม่ใช่
<laughs> มันเป็นพันธุ์ผสม
<laughs> พอเป็นยังหมูหันได้เบิดแหละ โอเคได้กินเมนูหมูหันอีกตัวแล้วตัวเท่าไดเจ้าไข่ค่อย
ฮะ
ไข่ค่อยตัวเท่าได
บ่ฮู้กันอันนี้เป็นหมูพอ
อ้าวพอจะขายตัวเท่าได <laughs> พอไม่ขาย
<laughs> ที่จริงแล้วว่าเราสิเลี้ยงเอาพันธุ์มันเอามา สิเอาตั้งใจสิเอาลูก
ว่าหยอกว่าหยอก เอาลูกก่อนไว้เบิ่งตอนตัวมีลูกก่อน
แม่นตั้งใจเอาลูก ถ้ากินลูกมันเนาะ
จัดไป มาดูคำเตรียมเครื่องที่จะทำไก่ตีนยักษ์อบปี๊บคำนั้นก็คือมีอะไรบ้างโอคำ
บ่มีหยังเลยมีแต่ เม็ดพริกไทยกระเทียมหัวสีไข่
แค่นั้นนะ
บ้านๆเออเผ็ดแดงในนึง
มักเผ็ดได้ไหม
ผงชูรสได้ไหม
โอ้นี่นอน
เกลือด้วยบ่
ไส้
นาน
น้ำตาล แล้วก็ ซอสหอย เออเดี๋ยวปรุงมั่วๆไปอร่อยแน่นอน
นาน
ไม่มีสูตรตายตัว ตะไคร้
พริกตะไคร้
หัวกระเทียม
กระเทียม
แล้วก็เม็ด ผักเม็ดอัน พริกไทยโอเค
มันไม่ใช่มะแข่นเนาะ
บ่แค่บ่แม่น
พริกไทยนะ
พริกไทย ตำ
โอเคนี่เรียบร้อย
ซอสหอยลงไป
นั่น
เยอะเนาะไก่เราเยอะ
หลายรสแซ่บ หลายรสเลยบัดนี้
อืม
เจ้า ไอ้ใส่หลายบ่
เอาสุดเจ้าสิ เจ้าไม่ต้องถามหรอก
น้ำตาล
เจ้าถามตัวเจ้าก่อน
มันต้องหวานหวานเค็มๆนัวๆถึงจะอร่อยนะ นี่น้ำตาลนะน้ำตาลเนี่ยเข้าใจผิด
เอา
<laughs> ไม่มีใครพูด
รีบออกตัวก่อนเลย น้ำปลาครับ
น้ำปลา อุ้ยลืมเกลือตัวเอาเกลือให้ตัว มันต้องมีเกลือนะถึงจะแบบ
แล้วก็สูรสเนาะ
จุน
ฟ้าจับหอยไหม
ขาดไม่ได้คือนี่แหละความแซ่บคืออยู่ตรงนี้แหละ
อู้ไก่เราตัวใหญ่
ไก่ตัวใหญ่ต้องใส่เยอะๆถ้าไก่ตัวน้อยไม่ต้องใส่ก็
ใช่
<laughs> ไม่ได้เช่นกัน ตัวเล็กยิ่งใส่เยอะกว่านี้
เกลือนี่ก็แบบ
เกลือพันปี
เกลือพันปี
เจ้าไม่เคยไปบอกเกลือพันปีเจ้าไม่รู้บอกว่ากว่าจะได้เกลือมานี่คือมันต้องผ่านกรรมวิธีแบบ
เนาะ
นานอยู่
แต่ฉะนั้นต้องกินให้คุ้มค่า
มาแล้ว แล้วก็เตรียมหมักเข้ากับไก่ตีนโตครับ นี่ครับยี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 ให้เข้ากันครับนี่ ส่วนผสมดีมากเลย
เดี๋ยวพ่อมาไปที่บอกเราซื้อเครื่องของน้ำมา
ใส่ปลาร้าก็ได้นะ
ไม่เอาอ่ะไว้วันหน้าเถอะ <laughs> จะกินไก่อบฟางให้ไก่หมักปลาอบปลาร้า นี่ครับทุกคน มา
ต้องไม่ให้เหลือนะ
จะคลุกเคล้าให้ทั่วตัวไก่ครับนะ
ความที่เป็นตาแซ่บแท้
ลูบไล้ให้แบบนวลเนียนหน้าหลงไหล
งามแค่หน้าตานะ
ตัวเอ้ย นี่แหละ นี่ควรอนาคตของเจ้าอ่ะ
เกิดมามัดอันนี้ให้ดู
มัดใจอ่ะ
มัดใจไหม ส่งเอง
ส่งเองกินเองเชือดเอง
เชือดเอง บางวันก็ถูกเชือดเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยไอ้โอ้ ตัวใครก็ตัวได้ตัวพี่ไม่ได้คนหนึ่งเนี่ย เอาปะ นี่โอ้โหสโลแกนต้องมา
น่ากินน่ากิน
นั่น น่ากินไหมต่อย
น่ากินมากเลย
อะไร ไก่ขาขาวไก่ขาขาว
ขาขาว
ไก่ขาขาว
ขาโต้งอีก
มาไก่ขาขาวต้องมาครับทุกคน
แต่แซ่บอีหลีเบิ่งแม่น้ำมักแบบ
โอ้
ยอดเลยอุคำเฮ็ดเนี่ย
เป็นแล้วเป็นแล้ว
ถ้าให้เลือกกินสองอย่างจะกินอะไร
อันที่สองเป็นหยัง
ไก่ขาขาว
ครับ
ไก่อบฟาง
อยากปิ้นกล้องหาหน้าไอ้เนี่ยกันเวลาตอนถามนี่เราเนี่ย
กินทั้งสองอย่าง
อยากปิ้นกล้องหาหน้าไอ้เนี่ยกัน
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ครับคำตอบอยู่ในใจฮะ ห้องเชือดพร้อมไปกินในห้องเชือดด้วยนะ ติดแอร์ด้วยนะโอ้ชุ่มฉ่ำ น่า ยัดเข้าไปในตูดเอาตะไคร้ยัดด้วยเด้อ
เอาตะไคร้แบบนะ
ปิดตูดได้
เอาท่ากับเครื่องมักกับยัดเขาตัว มักกันนะตะไคร้พร้อม
แล้วครับโอ้โหแล้วขวดมันจะไหวเนี่ย ไก่ตัวโตขวดนะตัวนี้คือ4 โลนะ3 โล 9อ่ะ
3 โล 9เหลืออีกขีดเดียว
อ๋อ
เราต้องอบ
โอ้โหใหญ่โพดอ่ะใหญ่จริงนะ ตรงนี้เอาขวดไวน์มาก็ดี <laughs> ขวดไวน์เพราะตัวอ่ะใหญ่โพดเลยนั่นนะเนอะ ลืมไปมีน้ำไวน์ด้วยนะ ไก่หมักไวน์เลย
จะที่ตักมาใส่เจ้าก็ลิงลิงยีลุมมาเลยตัว
เนาะ
เอาใส่เลยนะ
เรียนจบปริญญาตรีได้เลยวะ
ไม่ได้จบสาขาค้ากรรมนี่
ใช่แล้ว จบสาขาใจ
ยัดนะโว้ย
แล้วเราจะเอาไอ้นั่นลงได้ยังไงเอา
ยัดไปเลยเดี๋ยวนั่นแหละมันได้แน่นไง
แล้วขวดจะเข้ายังไง
เขาได้อยู่ ตูดมันใหญ่มากไม่เห็นเหรอ โอเคเสร็จนะครับเดี๋ยวจะเอาไปอบฟาง
เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ10
ได้นะครับ
นาทีให้ไก่มันเข้าเนื้อเข้าหนังนิดหน่อยแล้วก็
ระหว่างนี้เดี๋ยวไปทำ
ไอ้นั่นรอ
ที่จะอบก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
จัดไป
โอ้โหน่ากินนะพี่เนี่ย
จัดไป ตัวนี้เป็นบันไดนะ อันนี้บันไดเจ้าไม่ชันจังขนาดนี้
ไม่ขั้นไดนะ
หรอ ขึ้นยากไหมเวลาขึ้นทางใดอะ
ขึ้นนั่นแหละ
อ๋อเจ้านี่เก่งแหงเนาะ
ใช้ดวงเหรอ
ปาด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 
ลุม
ชันโพดเลยเอ้าคุณตรงไหน
เอาวันใดทำเล
ตรงนี้แหละนี่แหละนี่แหละนี่นิ่มๆโอ้พอดีเลยเนี่ย
แสดงว่าทำนานมากเนี่ย
โถเรื่องไก่บอกพี่กินบ่อย <laughs> สำนาน
ถ้าไม่กินเนื้อไก่บ่อยเนื้องูมันก็เหมือนเนื้อไก่แหละ
ก็ทำสิใครให้เจ้าไม่ทำแล้ว
พี่ก็ทำสิใครบอก
เจ้ากินไง กระทำน้อยคอยเธอ เอ้ย องค์หญิงกำลังส่งไก่ให้กับองค์ชายครับ คืนนี้เขาจะกินไก่ในห้องเชือดกันครับทุกคน
เอาไอ้เนี่ย
ฮะ
ไปนี่เขาลุกที่เบิดเลยนี่
มา เราไม่เอาน้ำซุปใช่ไหมคือเดี๋ยวถ้าเราเอาไก่ใส่ไปเนี่ยแล้วเรา เอาฝาครอบอะน้ำมันจะเดือดออกมา คือจะไม่ได้น้ำซุป แต่ถ้าเกิดเอากระมังมารองข้างล่างอะน้อยๆอะเราจะกินน้ำซุป
กินได้อีกว่ะ
กินได้ดิมันก็น้ำที่ออกมาจากตัวไก่อะ
โดย
เอาบ่
เอา
ก็ต้องกระมังน้อยมีบ่ โยนมาเลย อันนี้คือเราจะตั้งขวดไว้ตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไก่ครอบแต่ครั้นี้ผมไม่มั่นใจว่า ไก่อะ มันจะใหญ่กว่าขวดหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้คือเหยียบ4 โลนะ ถ้าเบิ่งเด้อ ปกติเราจะเอาน้ำซุปด้วยนะครับแต่วันนี้เราไม่เอาน้ำซุปเพราะว่ากระมังกลัวเอาไม่อยู่ไงโอ้
โอ้ย
โอ้ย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 
ยังโอ้ยยังโอ้ย
อุ้ยปลาขอไม่ต้องเอาตูดขวดอะ ง่ายขึ้นยังได้เนี่ย ป๊อด อ่ะนะ ทำการครอบนะครับแล้วก็จะดินเหนียวโปะเนาะ
งูกัน
โอ้ใหญ่โอ้โหใหญ่แทบไม่มิดเลยอะ
โอ้ยโอ้ยมันไกลมันสิบ่ล่มบ่ไอ้แน่
บอ
เฮาสิโปะสิใส่ขี้ดิน
โปะข้างๆแล้วก็โปะบนหัว
หมดเลย
เพราะไม่ให้อากาศเข้าไปแล้วก็ ไม่ให้มันไหม้ไง
โอ
คือถ้าเราใช้ไฟแรงมันจะไหม้อันนี้คืออากาศไม่เข้าแล้วเนี่ย
้
นี่ นานๆหน่อยข้างบนนี้มันจะไหม้ไงไก่มันเตี้ยไงมันน่าจะติดอยู่แหละ ไก่อบปี๊บไก่อบดินก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาฟางมาปิดนะครับแล้วเราก็จะก่อไฟแล้วก็จะเผา ประมาณ น่าจะ45นาทีขั้นต่ำแต่ว่าไฟต้องอ่อนๆนะเพราะว่า ไก่ตัวมันใหญ่มันติดปี๊บกลัวไหม้นะ อ่ะ ถ้าเบิ่งเด้อเอา ขอไฟด้วยครับ เอาอีกทีหนึ่งแล้วก็ จุดเราจะให้มันค่อยๆไหม้ไปจะเยอะเดี๋ยวมันจะ
ไฟโยนมาเลย
หนังจะเกรียม นั่นมาแล้ว ตัวทำพิธีแล้วนะครับทุกคน ดัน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  เมนูเช้า กินเย็น <laughs> คราวนี้ก็รอไฟมันมอดแล้วก็รอใส่สัก 2-3 เทื่อครับพอดีไก่มันใหญ่โพดเลยนะครับแล้วก็น่าจะหนังหนาเป็นไก่แก่ ไก่ตีนใหญ่ไก่ตีนโตนะครับแต่ว่าน่าจะเด็ดสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้ต้องใช้เวลาแล้วนะ เฉพาะอากาศร้อนไก่ก็จะสุกแล้วนี่ใส่ฟางครับอีกไม่เหลือ <laughs> นี่ ทุกคน แย้กำลังจะเข้ารูครับ เมื่อกี้มันอยู่ตรงข้างน้ำอะตัวใหญ่เหมือนกัน มาส่องอยู่มันกำลังจะเข้ารูเลย หรือว่ามันรูมันอยู่ตรงอื่น
เมื่อกี้มัน
มันวิ่งหายตรงข้างๆน้ำอะ ไม่แน่ใจว่ามีรูแถวๆนี้เปล่า วิ่งมาตรงนี้ตัวนะ พี่ว่าเราต้องเปลี่ยนตรงดักแล้วเอากี้วิ่งมาแถวนี้ใช่ปะ
แม่น
แล้วก็หายไปโอ้รูมันอยู่ข้าง
มันอยู่แถวนี้เมื่อกี้
รูข้างนี้เปล่า
ใช่
ตรงใครเปล่าคิมวิ่งมาตรงนี้หายไปเลย
เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้นะนี่
อ๋อนี่รูมันอ๋อนี่รูมันตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวดักใหม่ แม้แต่ตัวแย้เนี่ยมันหลุดนะเมื่อกี้เราไปดูที่กับดักครับ นี่ต่อยตรงนู้นข้างหน้านู่นไล่กลับไปรู นะ มันออกจากรูกี้มันหลุดตัวเบลเลอร์เนี่ย ไปแล้ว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  ตัวย้อยดู ดิสองรูแล้ว มันเข้าไปแล้วมันเอาขี้ดินออกมาปิดโชว์เรา
เออเนาะไวเนาะ
มีตัวด้วยแต่ไม่ติดนะ
มันคือเฮ็ดไวแท้เนาะ
มันไม่ติดวะเนี่ยมันอยู่ข้างในแล้วมันดันดินออกมาแน่เลย มันฉลาดนะ เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาได้แล้ว คือย่างครั้งนี้คือ ถามว่า ไม่ก็มีส่วนนะเพราะว่าผมเติมไฟกันเรื่อยเลยคือสิ่งที่เราเอามาย่างไก่เนี่ยมาอบฟางเนี่ยมันไม่ใช่ฟางมันเป็นหญ้าคาใช่ไหมต้อย
แม่นมีหญ้าคาเฮ้ยบ่แม่นหญ้าแฝก
เออมันไหม้เร็วมันไม่เก็บความร้อนอะ
มันบ่คือเฟืองเนาะ
ดินยังเปียกอยู่เลย
เฟืองมันต่อใหญ่เลยเด้ หญ้าคามีแต่ใบ
มันเลยต้องเติมไฟให้มันแล้วมันก็ไม่เก็บไฟมันก็ไม่ได้แบบเป็น
บ่มีต่อ
กองฟืนทั่วๆไปไงมันจะเป็นแบบว่า มันหมดเร็วเงี้ยแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดกันนะ
เอ้นี่เอาอย่างห้องได้ไหมเอาหญ้าห้องมือได้ไหม
ยังร้อนอยู่เลยได้ นะเดี๋ยวใช้หญ้าลองก่อนเนี่ยเป็นหญ้าคาเงี้ย ไก่จะคว่ำหรือเปล่าต้องรอเบิ่งเด้อ
โอ้ย
อ่ะ
มารุ่นแต่ตอนนี้แหละทุกคนเฮ้ย อืดอืด
โอ้โหร้อนชิบหาย
มันสิบ่อันนั้นวะมันสิบ่ออกทางข้างไว้แน่ เขาบ่ขุดขุมทางข้างออกได้ก่อนวะ
เชื่อค่อย จะได้กินได้กินดู
เอาเสื้อก็เสื้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หอมบ่หอมบ่
โอ้โอ้มันสิง่อยมันก็สิง่อยมันสิง่อยง่อยบ่วะ
โอ้ย
ป้าแต่สีโคตรดี
งูสีดีเว้ย โอ้ย
หัวติดอันนั้นบ่วะ
จะล้มวะต่อยคอยดู
มันสิล้มแต่ว่าไอ้แน่จับมือหนึ่ง
เ
เอ้ยเอ้ย สิล้มสิล้มสิล้ม
ฮ้ย
เอามือหนึ่งจับ
โอ้คำเจ้ามาดีด่วนเลยเร็ว จับ
ไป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 
ไก่จะล้มแล้วไก่เหลืองมากเลยเร็วเร็วเร็ว วิ่งลงมาดูคำวิ่งลงจากหน้าผามันจะหล่นกิ้งเลย กิ้งมากิ้งมา
ไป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  มันสิล้มแล้วมันสิตกแล้ว
กิ้งกิ้ง โอ้ยดากพังเด้อ ผู้สาวดากบาน
ไม่แข็งแรงอยู่
เหลืองน่ากินมากเลยอ่ะไม่แต่กลัวมันคว่ำไงมันจะคว่ำแล้ว
ไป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  มันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วแต่ว่าเหลืองงามขนาด
เจ้าจับได้บ่เออ
ไม่สุก
โอ้ย ไหน
เฮ้ย
ไม่สุก
สุกแล้ว
สุกแล้ว45 นาทีแล้วเกินด้วย ต้องไปลองกินก่อนไม่สุกจะไปอบได้โอ้ยงามเว้ย
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว สีบักงาม
ความหน้ามาความหน้ามา
เอาเฟืองมาปัดอันนี้ออกก็จากกูจากตูดมันก็บอก
เอามาปักข้างบนดีกว่าไหม
เอาปัดมัน
โอ้ยยิ่งหนัก
เออหนักกว่าเก่าก็เอาขึ้นเทิงก่อน ไปเอาขึ้นไปเทิงก่อนเนาะ
บอส
โอ้
ขวดติดนั่นเลย
น่าแซ่บเว้ย
ขออนุญาตใช้เท้านะครับ โอ้โห ร้อนมากเลย ปอด ลองชิมก่อนสุกแล้วเจ้าก็มันไก่
สุกแล้ว
ดู
มันแก่ไหน
สุกแล้วสุกแล้ว
สิเนี่ย
เอาไปคั่วทีหลังก็ได้สุกแล้ว สุก ไป
เอาท้าขึ้นไปพอดีนะ
ตั้งวงกินไก่กันนะครับพิงมารับต่อเร็ว เอา
เบิ่งหอนมันคือสิติดเลยนี่เนาะ
คือถามว่ามันสุกไหมมันก็
มันก็บ่เต็มที่
ถ้าไก่บ้านสุกแล้วแต่อันนี้มันเหนียวมาก
50 นาทีนะ
ไม่สุก
ปกติไก่บ้านเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย 30 นาทีก็สุก
พี่ได้ดูสิ ดูสินี่
ไก่มันแก่
หรือว่ามันเป็นแผ่นให้เราไปอบต่อ
มาค่อยทำเองเจ้านี่ไม่รู้จักไก่ขาขาวโต้ยกินประจำเอาแต่เนื้อพอ
อุ้ย มันยังเป็นน้ำเลือดอยู่เลยอ่ะ
โอ้วะ
สร้างว่าอะไรอุคำ
กินไม่ได้ ไม่ต้องไปนึ่ง
แต่ไปนึ่งต่อแล้วกินดีฟ่าแต่ว่าขออนุญาตซิมพอเป็นพิธี
ไม่นึ่งก็เอาไป
คั่ว
อบ
ไปอบ
อบ
ซับแล้วอบดีกว่าบ่ซั่นก็เฮ็ดไก่ใต้น้ำดีกว่า
ปอ
ไก่ใต้น้ำ
กี่ชั่วโมงเราโอ้ไม่ถึงเนอะโอ้ก็ถือว่านานอ่ะโอ้ดูไม่สุกอ่ะโอ้ยไก่
ไม่ถึง อุ้ย
เฮากินหนังก็ได้นี่หนังคอมันนี่
เบิงซิม
ไม่สุกไม่สุกไม่สุกกินไม่ได้
ได้อยู่
ได้กินสิบ่ได้ จังได๋เซียนเฮาคือ แป๊ดหลายแท้
โอ้
แซ่บบ่
เหนียวชิบเป่งไง
แล้วกินหน่อไม้แกมีแกงหน่อไม้
บ่
ตัวเยอะนะ
เคยกินไก่อันนี้จักเทื่อแต่ก็จะกินได้
อ่ะตัวโทษเด้อ
ขนาดอันนั้น
มือคอยเด้อ
ขนาดหนังมันก็ยังเป็นตาแซ่บแล้ว
อังกอเข้าแล้ว
เคยเห็นหนังหมูไหม
กรอบกรึกๆเลย
พอๆกับหนังควายเจี้ย
หนังหมูเนาะ
จริง
ไก่เอ้ยมันคือหนังหมูเลยทุกคน
อูนิดนึงหรือไม่กินเลย
มาลองดู
ไม่คือ มันสุกไม่ดีอ่ะสุกไม่แล้วมันสุกแค่ข้างนอกข้างในคือไม่สุกเลย
คือหนังหมูบ่
หนังหมูมันคือหนังหมูทุกคน
ไม่เอา ไม่ทำไม่สุกก่อนกินไม่ได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไป ทำอบอีกทีนึงนะครับแล้วก็ไปคั่วเนี่ยเพราะว่ามันสุกแค่เปลือกนอกแต่เปลือกใน เนื้อข้างในไม่สุกเลยแล้วก็แข็งมาก
ไม่สุกเลย
นะครับเป็นก้อนๆเลยคือมันกินยาก นะไปคั่วให้มันแบบสุกแบบเต็มที่ก่อนแล้วก็กินอีกทีดีกว่านะครับเพราะว่าดูแล้วมันใช้เวลาดนนะ ดนกว่าไก่ปกติเกือบครึ่งเท่าตัว
แต่สีมันน่ากิน
เป็นเท่าตัวปกติไก่เล็กๆอ่ะ25-30 นาทีเนี่ย50 นาทียังได้แค่นี้เลย นะเติมไฟ เรื่อยๆด้วยครับคิดว่ามันจะไหม้ที่ไหนได้คือยังไม่แล้ว
ยังบ่สุก
โอเคเดี๋ยวกินข้าวกับเมนูอื่นที่เราทำไว้ก่อนเนาะ
แม่น
แกงนอก
จัดไป
มีแค่นั้นนะ
ดูตั้งได้เลยยืนเลย ดูจะให้มันยืนไปยืนได้เลย <laughs> ป๊อด
อาปากอยู่ ซี้นไก่เวลาซอยมาแล้วมันเป็นอันนี้เนาะ
คือตอนแรกกะว่าได้กินไก่ประมาณบ่าย 2 โมงใช่ป่ะ
แม่น
นี่บ่าย 3 โมงครึ่งยังไม่ได้กินเลยได้กินแต่แกงนอ
สิเข้า 4 โมงแล้วยังไม่กิน
แต่ก็ถึงดีที่ได้กินแกงนอดีกว่าไม่ได้กินเลย เครียดก็ว่าจะทำก็เลยไม่ทำเลย
แม่น
เดี๋ยวยกยอดไปทำมื้อหน้าแล้วกัน
แม่น
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำกันเนาะ
เอากิน
ส่วนบรรยากาศส่วนตัวก็ถือว่าไม่ร้อนมากก็กำลังดีได้เห็นแย้ได้เห็น นู่นนี่นั่นแล้วรู้สึกมันก็อิ่มใจอะถ้าได้มาอยู่นี่บ่อยๆก็ดีนะ ร้อนมากก็ขึ้นนี่เลยห้องเชือด
แม่น
นี่
เสื้ออีกแล้ว
เดี๋ยวให้อูคำกับน้องฟิงกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้อ้ายกับ แฟนเขากินอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้คือเดี๋ยวเราต้องรีบไปเพราะเรายังไม่กินข้าวเที่ยงกันเลย
แม่นแล้ว
ใช่
นะ ส่วนไก่เดี๋ยวเอาไปทำต่อที่บ้านเพราะมันไม่สุกเอาเลยเชิญเลยเจ้าของเถียง นะ
พี่แน่ไม่กินใช่ไหม
กิน มันร้อนกินไม่ได้มันอิ่มไงไม่รู้อะมันอิ่มน้ำด้วยไม่รู้เหงื่อแตกมากเลยทุกคนดูเหงื่อพักๆเลยเดี๋ยวจะไปโดดน้ำกันแล้วนะครับที่
อ่างน้ำมัง 3
น้ำมัง นั่นตอยบอกเราไปเที่ยวกันเพราะว่ามันไปตรงนั้นจะง่ายกว่านะ แย้ก็เอาไว้งวดหน้าเดี๋ยวพี่ทำกับดักแบบอัตโนมัติแล้วก็มาให้คนได้เบิ่งทำเป็นกรงก็ดีนะปิดฝา ทำแบบกระป๋องอะ คอปุ๊บพี่วิ่งเข้ากระป๋องแล้วทะลุเข้าไอ้แบบที่ดักจิ้งนงจิ้งหรีดน่าจะง่ายกว่าไหม จะไป DIY ทำใหม่แล้วเอาตัวแย้มาโชว์ รู้สึกว่าบ้านโต่ยนี่มีอะไรให้น่าค้นหาเยอะโดยเฉพาะเมนูหมูหันที่เป็นหมูป่า
มาแล้ว
หนึ่งตัวแล้วเขาออกเขาจะยกให้พี่
มาแล้ว
อากี้เอานกเป็นน้ำมาปล่อยก็จบแล้ว
เกี่ยมไว้ก็ได้เลยตัวหนึ่งเลย
ตัวหนึ่งนะ
มาแล้ว
จำไปเด้อคนดูดูหลายเด้อ
ได้เกี่ยมไว้แล้วตัวหนึ่งอยู่หันน่ะ
เอาไว้งานแต่งหรือว่าอะไรเอาไว้งานดอง
ฮะ หมดนะงานมาเนี่ยแล้วมากินนี่แล้ว
มากิน
นึกว่างานดองสาวขาขาว
ขาขาวใส่
นี่ไง
<laughs>
อันนี้แจ่วอย่างไง
เจ้าน้ำปู
จะน้ำปู
โอ้ ครับแท้
แซ่บครับบอกแต่ว่าทางเหนือเขาเจ้าสิกินเจ้าน้ำปูทางอื่นเขาบ่ฮู้กินเลย
เจ้าก็รู้คอยไอ้คอยไม่ให้คอยเข้า <laughs> เขาค่อยไม่ค่อยดีเจ้าก็เอาหน่อให้กินจ้างเลย
ไม่จะทำกับน้องฟิงกินสองคนไง
เนื้อไก่ไม่กินก็เลยต้องกินหน่อด้วยกัน แซ่บพัง
อันแน่ออนทัวร์